สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoodTravel.tv ค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ ในเมนูของปลาทับทิมนึ่งเต้าเจี้ยวค่ะ เรามีส่วนผสมนะคะ อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะ เรามีขึ้นช่ายค่ะ ต้นหอม พริกชี้ฟ้าแดง กระเทียมกลีบใหญ่นะคะ ปอกเปลือกด้วย ตามด้วยขิงแก่นะคะ ปอกเปลือกเช่นเดียวกัน ปลาทับทิมนะคะ อันนี้ก็แล่นะคะ เอาแต่เนื้อค่ะ พริกไทยป่นค่ะ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย น้ำมันงา และเต้าเจี้ยวค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะต้องเริ่มจากการเตรียมผักนะคะ วันนี้เรามีขึ้นช่ายและต้นหอมนะคะ อันนี้ก็จะต้องนำมาหั่นท่อนค่ะ ความยาวที่ใช้นะคะ อยู่ประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ สำหรับรากของขึ้นช่ายแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมบางท่านอาจไม่ทราบว่าถ้านำไปปักดินนะคะ จะสามารถงอกขึ้นมาเป็นขึ้นช่ายแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชอบทำสวนผักเองนะคะ ก็ลองนำไปปักดินดูได้ค่ะ ขึ้นแน่นอนนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ สำหรับกระเทียมนะคะ ก็จะต้องนำมาหั่นแว่นนะคะ เล็กจะหั่นแว่นนะคะ ให้เป็นชิ้นเฉียงๆนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยขิงนะคะ วันนี้เราใช้เป็นขิงแก่นะคะ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะ ไม่ชอบรสชาติที่เผ็ดของขิงเนี่ยก็ใช้ขิงอ่อนก็ได้นะคะ จะมีรสชาติที่อ่อนลงนะคะ จะไม่เข้มเท่ากับขิงแก่นั่นเองค่ะ หั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นบางซะก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็ซอยตามยาวค่ะ ปริมาณที่ใช้นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยนะคะ สามารถดัดแปลงนะคะ ปรับเปลี่ยนได้ตามชอบนะคะ ชอบขิงเยอะหน่อยก็ใส่มากหน่อยนะคะ ถ้าชอบทานกระเทียมเยอะหน่อยก็สามารถใส่เยอะได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ ตอนนี้เราได้ขิงและกระเทียมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับพริกชี้ฟ้านะคะ จะต้องนำมาหั่นเป็นชิ้นยาวนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นชิ้นเล็กๆด้วยนะคะ ซอยนะคะแบบนี้ค่ะ ซอยเอาแต่เนื้อพริกนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการเม็ดของพริกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะซอยเฉพาะเนื้อพริกด้านนอกแบบนี้ละค่ะ หมุนพริกชี้ฟ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเล็กสามารถเลาะเอาออกมาได้เฉพาะเนื้อพริกนะคะ โดยที่ ตัวไส้พริกเนี่ยก็ยังติดอยู่กับขั้วนะคะ ค่อนข้างสะดวกทีเดียววิธีการหั่นพริกแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องมาจัดการกับปลาทับทิมนะคะ อันนี้เนี่ยแล่เนื้ออย่างเดียวเลยนะคะ คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าแล่ปลาไม่ค่อยถนัดนะคะ หรือว่าไม่ค่อยเก่งเนี่ยก็สามารถให้แม่ค้าเขาแล่ให้เราได้นะคะ หรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ สามารถแล่เฉพาะเนื้อปลาแบบนี้รวมถึงขอดเกล็ดด้วยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นปลาออกมาสวยงามแบบนี้ละค่ะ ทีนี้ในการทำเราก็จะต้องแล่เนื้อปลาเป็นชิ้นเฉียงแบบนี้นะคะ เวลาที่จัดเสิร์ฟนะคะ ก็จะเห็นลายของเนื้อปลาและก็หนังปลาด้วยนะคะ ความหนานะคะที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ประมาณ1เซนครึ่งนะคะ ต้มน้ำไว้ให้เดือดนะคะ จากนั้นก็นำปลานะคะ ที่เราแล่เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ จัดเรียงแล้วก็นำลงนึ่งในน้ำเดือดจัดค่ะ ปิดฝาไว้ 10 นาทีนะคะ เนื้อปลาค่อนข้างสุกได้ง่ายนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ และระหว่างที่เรานึ่งปลาอยู่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะต้องนำเครื่องปรุงนะคะ มาผสมรวมกันในชามผสมแบบนี้ละค่ะ เริ่มจากเต้าเจี้ยวนะคะ น้ำมันงาค่ะ น้ำมันหอย ในเมนูนี้นะคะ คุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าเล็กจะไม่ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ หรือว่าน้ำปลาเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ความเค็มนะคะ มาจากตัวของเต้าเจี้ยวแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใส่ซีอิ๊วแล้วก็รวมถึงน้ำปลาอีกเนี่ยจะทำให้เค็มเกินไปนั่นเองค่ะ ตัดรสหวานนิดนึงนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ตอนนี้ผสมให้เข้ากันนะคะ คุณผู้ชมอาจสงสัยนะคะว่ามันค่อนข้างแห้งเกินไปหรือเปล่านะคะ จะอธิบายอย่างแบบนี้นะคะว่าเวลานำปลาลงนึ่งนะคะ ปลาเขาจะคายน้ำออกมาอีกนะคะ พอเราเทส่วนผสมนะคะ เครื่องปรุงลงไปเนี่ยก็จะพอดีกันเลยค่ะ จะไม่แห้งเกินไปนั่นเองนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ และระหว่างนี้รอให้ปลานึ่งสุกซะก่อนค่ะ ค่อยนำส่วนผสมตรงนี้นะคะราดลงไปบนตัวปลาค่ะ และตอนนี้นะคะ ปลาของเราก็นึ่งสุกดีแล้วนะคะ มาดูหน้าตากันเลยค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าปลาคายน้ำออกมาพอสมควรนะคะ ตอนนี้เราก็จะนำเครื่องปรุงนะคะราดลงไปบนตัวปลาค่ะ คุณผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นปลาชนิดอื่นได้นะคะ ตามชอบเลย แต่ว่าสูตรเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ website ของเรานะคะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ มีสูตรบอกโดยละเอียดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเติมในส่วนของขิงซอยนะคะ กระจายให้ทั่วบนตัวปลาค่ะ เก็บไว้นิดหน่อยนะคะ ไว้ในส่วนของการตกแต่งหน้าตานะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ขึ้นช่ายนะคะ และต้นหอมค่ะ และเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ปิดฝานะคะ และอบต่ออีก 3 นาทีนะคะ เพื่อให้กลิ่นผักนะคะ ตลบอบอวนอยู่ในหม้อใบนี้ละค่ะ จากนี้ถึงจะนำมาจัดเสิร์ฟได้ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผักนะคะที่เราโรยหน้าไว้สักครู่นี้นะคะ ตอนนี้ก็นำมาลองก้นจานแบบนี้นะคะ เมนูนึ่งๆแบบนี้นะคะ ผู้สูงอายุค่อนข้างชอบนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอากงอาม่านะคะ ลองทำให้ทานดูนะคะ รับรองว่าชอบแน่ๆค่ะ จัดเรียงผักนะคะ รองก้นจานเสร็จแล้วเราก็จะ ตักนะคะ ชิ้นปลา วางลงไปค่ะ ตอนนี้เนื้อปลาค่อนข้างนิ่มทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องค่อยๆตักขึ้นมานะคะ ไม่งั้นปลาจะเละได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ มีน้ำราดด้วยก็ต้องราดลงไปนะคะ ไม่งั้นเนื้อปลาจะแห้งเกินไปค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราจะตกแต่งหน้าตานะคะ ด้วยผักสดตรงนี้นะคะ ขิงนะคะ กระเทียมนิดหน่อย พริกชี้ฟ้าค่ะ ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลาทับทิมนึ่งเต้าเจี้ยวนะคะ อีกหนึ่งเมนูง่ายๆจากพวกเราค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ กับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ